ก็จะเล่าเรื่องบางเรื่องให้ฟังนะครับว่า มีท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านบอกว่ารถเก่าญี่ปุ่นนั้นทำงานช้าไม่เร็วเลย เล็กเขาไม่ใครใช้กันหรอกไม่ผ่อนกินนะครับ นะก็ไม่แปลกถ้าเขาเห็นรถคันเล็กก็จะบอกว่ารถทำงานไม่เร็ว เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปรับชมคนคูโบต้า สำหรับรถที่เป็น super high speed นะครับ super high speed หมายความว่ามีความเร็วสุดๆนะครับ สบาย เพียบพร้อม มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบครันนะครับ แล้วก็ สะดวกสบายนะครับ เรื่องราคาไม่ต้องพูดถึงเทียบกับเทคโนโลยีแล้ว ถูกจัดถูกมากๆนะครับผมนะ แล้วการดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยากเดี๋ยววันนี้ทำให้ดูกับ High Speed 80 แรงม้ากัน เดี๋ยวไปดู 80 แรงม้ากัน นะครับนี่ 80 แรงม้า 80 แรงม้า ไปดู ที่เขาบอกว่ามันไม่เร็ว เพราะว่าเขาไปดูคันเล็กนะครับ ผมก็อยากจะสื่อสารว่ารถคันเล็กๆนั้นเหมาะสำหรับคนที่มีนาแปลงไม่เยอะงบประมาณไม่เยอะก็แค่นี้ก็พอ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีนาแปลงใหญ่ ก็ควรจะใช้รถที่มันใหญ่ขึ้น แล้วราคามันยังถูกด้วย ไปดูกัน รถติดแอร์ แอร์เย็นเพลงเพราะ นั่งสบาย ระบบ ขึ้นลงได้อัตโนมัติไปดูกัน อันนี้เราก็เปิดนะครับ ให้ดูแถวเกี่ยวเลข5แถว เพราะว่าช่องของการรับข้าวนั้น มีทั้งหมด5ช่อง จะนับตามช่องอย่างนี้ อย่างนี้1 2เห็นไหมครับ2ช่องครับ3 4 5นะครับผม อ้าวนับไงเป็น5วะ เออใช่1 2 3 4 5 6 6ช่องผู้ผิดนะฮะ6ช่องไม่5ช่อง6ช่องนะครับผมอันนี้6ช่อง6ช่องเกี่ยว งาเป็นอย่างนี้เราก็จะถอดงามา ใช้ทองสะอาดตัวนี้มีอะไรบ้างมีลูกปืน มีการเดินลูกปืนลูกปืนพวกนี้หาซื้อได้ทั่วไปโซ่เป็นโซ่เป็นข้อเทียบของไทยได้นะครับ ของอะไรมือสองมีก็มีแค่นี้ มีน้ำมันหล่อเลี้ยงน้ำมันหล่อเลี้ยง หล่อเลี้ยงไปตรงนี้เพื่อให้หล่อลื่นถ้าเราไม่หล่อเลี้ยงมันก็จะเกิดการฝืดมีหล่อเลี้ยงทุกอันเนี่ยประมาณนี้ มีตัวดึงข้าวขึ้นเรียงไปเรียบร้อยมีโซ่ลำเลียงขึ้นไป อันนี้คือตัว ช่วงล่างแท็กใหญ่เท่า DC 90มีช่วงล่างใหญ่ มีโรลเลอร์กี่ลูกนับ1 2 3 4 5 6 6ลูก 6ลูกนะครับ ตัวนวดยาว เมตรฮะ เมตร20เซน นะครับ เมตร20เซนมีระบบสับฟาง สับและไม่สับฟางก็จะมีตัวสับ มีพัดลมดูดอยู่ตรงนี้อันนึงนะครับดูดฝุ่น ดูดขยะออกมา แล้วก็นี่คือเฟืองสับที่เหนือกว่า นะที่มีอยู่ในบ้านเราคือเป็นระบบสับ สับก็ได้ไม่สับก็ได้นะครับตัวนี้ทำให้ฟางเราสามารถทำประโยชน์ได้หลากหลาย ทำเป็นปุ๋ย หรือ จะ ให้วัวให้กินถังเก็บขนาดใหญ่ความจุ1 ตัน เขียนไว้เลยชัดๆว่า High Speed Combine รถเกี่ยวเร็วรถเกี่ยวเร็วๆ VG80 นะ Exceed นะฮะตัวนี้เป็นหัวเก๋งติดแอร์ด้วยซ้ำไปดูเครื่องยนต์ หม้อน้ำแผงออย กรองอากาศ เบาะขยับขึ้นลงได้ เครื่องยนต์มองไม่เห็นยังไม่สะอาดเลย เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบ4สูบเทอร์โบนะครับ80แรงม้า ขึ้นไปดูข้างบนกัน รูปข้างบนเป็นยังไงบ้างมาดู นี่คือจอยควบคุมเหมือนเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ นี่ครับขึ้นลง ซ้ายขวาได้คันเร่ง แตร กุญแจ ตัวปรับหยุด auto แล้วก็ตัว ปรับเกี่ยวข้าวล้มข้าวยาวข้าวสั้นตรงนี้ใช้นิ้วชี้กดตึ๊ดๆอย่างนี้เลย มีไมค์ให้มีไมค์ตรงนี้ให้นะครับ มีเกจวัดความร้อนแบตเตอรี่ความร้อน รอบเครื่องไม่ได้แล้วก็เผาหัวนะครับ ตัวนี้ระบบยกตัวสามารถตั้ง auto ได้โดยการหมุนตัวนี้ เอียงใบตัด ทีสวิตช์ปึ๊บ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 นะครับบินยังเครื่องบิน การเลี้ยวสามารถเลี้ยวแบบหมุนตัวได้กับเลี้ยวแบบธรรมดา เกียร์ให้เลือก3เกียร์ คือตัวโน้ตัวเกียวใช้อันนี้ ชื่อคันมีแอร์ มีวิทยุคาสเซ็ตให้รุ่นพระเจ้าสามเหา เป็นเทปนะครับผม แอร์3เกเย็นมากใครสูบบุหรี่ก็สูบบุหรี่ได้มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้ตรงนี้ด้วย เราชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้มีไฟให้ส่องสว่าง ที่ปัดกระจกมีที่ปัดกระจกให้ตรงนี้นะครับ แอร์เป่าตรงหัวเย็นสบายๆกันเลยทีเดียวมีกรองอากาศให้ PM 2.5 ไม่ต้องพูดถึง เต็ม แอร์เย็นสามารถเปิด open หลังได้นะอย่างนี้ เราต้องการไม่เอาแอร์แล้วก็เปิดนะครับเปิดกระจกได้อย่างนี้นะครับ และตัวตู้นวดไม่ได้มีแค่ตัวยาวตัวเดียว ยังมีตัว 80 เซนตรงข้างๆนี้อันหนึ่งนี่คือตู้นวดตัวที่2ข้าวที่เป็นตะแงะจะดึงขึ้นมาตรงตู้นี้นะครับ เข้าไปข้างในนี้แล้วก็เข้าไปตีอีกรอบนึงนะเข้าไปตรงนี้แล้วเข้าไปตีในท่อนี้ ตีเข้าไปชุดหนึ่งตีเพื่อลงตะแกรงร่อนแล้วก็กลับขึ้น ท่อใหญ่เข้าถังอีกทีนึง ชุดน้ำมันเกียร์ก็มีตัวนี้กรองน้ำมันไฮดรอลิก นะครับกรองน้ำมันไฮดรอลิกตรงนี้มันเกียร์เบอร์90ถังที่1มันเกียร์90ถังที่2น้ำมันไฮดรอลิกแล้วก็น้ำมันเกียร์ถังที่3มี3ถังอยู่ตรงนี้ถังหนึ่ง3ช่องนะครับผม เกียร์ใหญ่ๆกันเลยช่วงล่างใหญ่ไม่ใหญ่ดู ครับเครื่องยนต์ เล็กพอนะครับหม้อน้ำนี่ครับผม นี่ แล้วก็ยกตัวได้นะครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ยกตัวยกตัวซ้ายยกตัวขวานะครับ เป็นระบบมอนโลใช้ระบบไฮดรอลิกยกตัวนะครับ ถังน้ำมันจุได้อยู่ที่ 60-70 ลิตรนะครับมีมอเตอร์ท่อส่งข้าวยาว3 เมตร ยาวเลยนี่เสาอากาศวิทยุนะครับผม มันอย่างวะ อ๋อแล้วพาไปดูตะแกรง นวดไปนี้นะครับตะแกรงนวดนี่2 อัน จะดึงมาทำความสะอาดนะสามารถซ่อมบำรุงได้เป็นเหล็ก ตะแกรงแบบนี้หาซื้อได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีเรดาร์ปรับความสูงความเตี้ย ตัวนี้นะครับเป็นเรดาร์ปรับสูงเตี้ยเพื่อยิงที่พื้นนะครับ หน้ากับหลังนะครับตอนที่ชนข้าว ไฟตัด น้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่กล่องควบคุมเรดาร์ ก็จบแล้วประมาณนี้ มีตัว control ด้านบน มี control ตัวปล่อยเข้าท่อส่งได้เรียบร้อย หมดยังหมดยังหมดยัง อ๋อตัวตู้ไม่สะอาดเดี๋ยวค่อยทำใหม่นะยังเรียบร้อยเรารอสวิตช์อยู่ แบตเตอรี่โอเค งั้นฝากไว้ อันนี้เป็น รถเกี่ยวแบบสบายๆ high speed เดี๋ยวเรากำลังสวิตช์ให้อยู่ ครับพร้อมทำงานลุยลมลุยเลนสบายๆอะไรไม่ต้องกังวลเพราะว่าลูกปืนสายพานพวกนี้ตีนตะขาบพวกนี้บ้านเรามีขายอยู่แล้ว นะแล้วก็เกี่ยวเรามีขายโซ่เรามีขายนะครับงั้นฝากไว้กับช่องร้านนักมีโอกาสวันนี้ไปแล้วฝากชมเรื่องเล่าไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ